ฮักเมาคนงามอยู่นานจะหนีบ่ได้การ เป็นไผก็ฮู้ว่าน้องงาม กูเขาลักไปเสียก่อน เกิดมาบ่เคยได้ปาได้ปบกับคนงาม หัวใจดวงนี้พร้อมทำงานแค่อยากกระซิบฮักน้องสักกำฮาโอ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 โอ แต่ก่อนบ่เคยสนใจผู้ใดหมู่จวนจนเล่าบึดแรงก็ไป เรื่องความรักไม่เคยจะสนใจเลย ตั้งแต่เจอเธอมันโลกหยุดหมุนยิ่งโดนมากุยค่อนข้างขนุน โอ้เธอเอ๋ยฉันคงหลงรักเธอ ฉันเองก็กลัวว่าเธอจะไม่สนใจกัน แล้วฉันก็กลัวว่าเธอจะมีใครหรือเปล่า เพราะยังไม่ชัวร์แต่อยากเป็นคนนั้นของเธอ แค่ได้แอบชอบเธอคงไม่พอใช่ไหม ฮักเมาคนงามอยู่นานจะหนีบริการ เป็นไผก็ฮู้ว่าน้องงาม กูเขาลักไปเสียก่อน เกิดมาบ่เคยได้ปาได้ปบกับคนงาม หัวใจดวงนี้พร้อมทำงานแค่อยากกระซิบฮักน้องสักกำฮาโอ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 โอ No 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 ฮาฮาฮาโอฮาโอโอ เปิดพอไอจีแล้วมันก็หึงได้แต่กดไลค์แล้วก็คิดถึง อยากจะรู้ใครถ่ายรูปให้เธอ เก็บเอามาเพ้อแล้วเอามาฝัน อยากจะเป็นผู้ชายคนนั้น คนที่เธอฝันจะอยู่เคียงข้างกัน ฉันเองก็กลัวว่าเธอคงไม่สนใจกัน แล้วฉันก็กลัวว่าเธอจะมีใครหรือเปล่า เพราะยังไม่ชัวร์แต่อยากเป็นคนนั้นของเธอ แค่แอบชอบเธอคงมันไม่พอใช่ไหม ฮักเมาคนงามอยู่นานจะหนีบริการ เป็นไผก็ฮู้ว่าน้องงาม กูเขาฮักไปเสียก่อน เกิดมาบ่เคยได้ปาได้ปบกับคนงาม หัวใจดวงนี้พร้อมทำงาน แค่อยากกระซิบฮักน้องสักกำฮาโอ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 โอ นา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  ฮ่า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 